คุณแต้มนะคะ เธอมีผลงานทางด้านการเดินแบบไม่น้อยทีเดียวนะคะเดียไม่ทราบว่าคุณผู้ชมจะจำเธอได้หรือเปล่านะคะคุณผู้ชมคะดูสิคะโอ้แม่จ้าสวยนะคะ สวยมากเลยค่ะโอ้ พูดไม่ได้เลยนะคะถ้าคุณแต้มอยู่ในยุคนี้ปัจจุบันนี้นะคะใครๆก็โค่นบัลลังก์คุณแต้มของเดียนไม่ได้ว้ายแม่เจ้าถ่ายพันอย่างนี้ด้วยโอ้ของเยอะเหมือนกันนะคะตายแล้วคุณแต้ม ตายแล้วโอ้นี่หน้านี่สวยนะคะเออเหมือนหน้าหลายๆคนรวมกันนะคะในปัจจุบันได้ไปคนละนิดคนละหน่อยจนเดี๋ยวนี้ประประมาณที่เห็นรูปเมื่อครู่นี้ผ่านไปกี่ปีแล้วคะ
เออยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
เหรอคะ
เออลูกสุดท้ายลูกชุดอาบน้ำประมาณยี่สิบแปดปีตอนนั้นคลอดลูกคนคนโตได้หกเดือนค่ะแล้วก็มาถ่ายรูปอันนี้ค่ะถ่ายหนังสือดิฉันค่ะ
เหรอคะ คุณแต้มยี่สิบกว่าปีเนี่ยนะคะบอกกันเลยนะคะจะบอกว่าคุณแต้มหน้าไม่เปลี่ยนเลยเดียนจะตอแหลมากเลยเปลี่ยนน้อยมากเลยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ถ้าหากคุณแต้มกลับมานะคะแล้วก็ยังแบบ ทำแบบเดียนนะคะเดียนใช้แป้งโกกิพอกค่ะมันก็ดูกรอบฟูนะคะมันก็เลยดูตึงเพะเชะ ก็คุณแต้มก็ลองกลับเข้าวงการเดียนว่าคุณแต้มยังโครงหน้าอะไรต่อมีอะไรยัง work มากเลยนะคะเดียนถามหน่อยสิคะทำไมกลับมาเที่ยวนี้กลับมาอีตอนที่เป็นข่าวประมาณว่าออกมาโวยวายปกป้องลูกเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นคะแต้มเอาอย่างนี้แล้วกันอย่าคิดว่าออกทีวีเราคุยกันสองคนตามภาษาแม่ๆด้วยกันลูกหล่อนไปโดนอะไรมายะถึงได้เป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ ค่ะ เออจริงๆแล้วนะคะต้องขอเรียบเรียงนิดนึงจริงๆเนี่ยกลับมานานแล้วแต่ทำงานด้านอื่นค่ะแล้วก็เอ่อ
ค่ะ
รับงานแสดงละครบ้างเป็นดารารับเชิญบ้างบางครั้งบางคราวอะนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเอ่อ ที่ช่วงที่ออกมาตอนนี้ค่ะคือบังเอิญเนี่ยก็มีมี Instagram ig ทราบอาจารย์ทราบใช่ไหมคะว่า
ทราบค่ะ
ของน้องในวงการคนหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนของลูกสาวเราอะ
ค่ะ
โพสต์ขึ้นมา ว่าลูกเราเป็น อาจารย์ทราบใช่ไหมเป็น
เป็นคารี่พาฟ
ใช่ค่ะเป็นคาริพับแล้วก็ ชั้นต่ำอะไรทำนองเยอะอะค่ะเราก็เลยแบบเอ๊ะ
อืม
เราก็จริงๆก็ไปถามลูกก่อนนะคะไม่ใช่ว่าออกมาโวยวายนะคะอาจารย์ก็ไปถามลูกว่า ทะเลาะเขาหรือเปล่า บอกไม่มีเป็นเพื่อนกันค่ะค่ะ
ทั้งๆที่เขาก็เป็นเพื่อนกัน อ๋อเราก็รู้เข้านอกออกในเห็นหมด
ใช่ค่ะเขาเป็นเพื่อนกันเขาเป็นเพื่อนกันทีนี้เนี่ยพอเกิดคดีอย่างนี้รู้สึกว่าทีนี้เราก็ไม่ได้ใช่ว่าออกมาโวยเราโทรหาเขานะคะอาจารย์
อ่าเล่าต่อ ค่ะ
คือเอ่อคุณแม่ก็ แต้มดีกว่านะคะแต้มก็โทรหาเขาอ่ะเขาก็ไม่รับสายไม่รับสายจนกระทั่งลูกสาวเนี่ยเขาก็กุ้มใจเขาบอกมามีลองโทรหาแม่เขาสิแม่เขาจะพูดว่าไงเพราะหนูโทรหาเขาไม่ได้นะคะ เอ่อ ปรากฏว่าเราก็เลยโทรหาคุณแม่เขาก็เลยนัดทานข้าวกันวันรุ่งขึ้นเขาก็พูดทำนองว่า เขาคิดว่าลูกเขาเนี่ยไม่ได้ทำนะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคนอื่นทำอาจจะเป็นคนข้างเคียงทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่อยากแต่เขาเข้าใจเขาจะให้มาขอโทษนะแต่จะแล้วจะรอดก็ไม่มีเสียงอันนี้ตอบรับแม้กระทั่งดิฉันออกสื่อเอ่อที่ออกสื่อไม่ใช่เรียกร้องนะแต่อยากคือลูกเราเนี่ย มันออก ig มันออกสื่อทั่วโลกนะคะ นะคะอาจารย์ต้องเข้าใจอกเป็นแม่ถ้าจะนิ่งเฉยเนี่ยก็คงไม่ได้นิ่งเฉยเป็นแบบว่าเหมือนแบบเอ้ยสงคนก็คิดว่าสงสัยเป็นจริงแน่ๆเลยเขาถึงอยู่นิ่ง
โอเคค่ะเดี๋ยวนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ
ค่ะ
ig ที่ว่านะคะเดียนก็อย่าไปดูที่ชื่อมันเลยนะคะก็ปิดไว้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะดูค่ะเนี่ยค่ะคุณดูสิคะแผ่นนี้ค่ะก็โพสต์เดียนบอกว่าให้ดูแค่รูปไอ้นี่ก็ซูมจนบอกไม่ให้ดูชื่อใช่ไหมคะเนี่ยค่ะกับอีโพสอันนี้แต่แต่เดียนทราบมาว่าคุณแต้มก็นัดแม่ของแม่คนนี้มาคุยแล้วกินข้าวกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วแม่เขาก็ออกมาบอกว่าโอ๊ยลูกเดียนคงไม่ได้เป็นคนทำมั้งคะ
ค่ะ
เดียนขอประทานโทษถ้าลูกเขาไม่ทำทำไมไม่รีบยิ่งวิ่งแล่นออกมาบอกว่าไม่ใช่ฉันทำ
อันนี้
นั่งเงียบทำไม
ก็ใช่ค่ะนี่เป็นสิ่งที่ที่ถ้าไม่เข้าใจ
อุ้ยฉันร้อนแทนเธอมากเลยแต้ม
อาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
ฉันโมโหแทนดูเธอนิ่งจังเลย
ใช่ ใช่อาจารย์คือจริงๆแล้วเนี่ยคือจริงๆก็แอบซ่อนแววตาเหมือนกันอาจารย์ที่ออกออกอากาศออกอากาศก็เลยขอขอแอบซ่อนแววตานิดนึงเพราะโดนประณามมาเยอะเพราะที่ผ่านมาโดนประณามว่าคุณแม่แรงคุณแม่ร้ายวันนี้ก็เลยขอขอซ่อนแววตานิดนึงนะคะอาจารย์ก็ขอประทานอภัย
ไม่เป็นไรเราพูดมาเถอะอย่าแอปเลย อ๋อโอเคค่ะ ไม่ต้องมาไม่ต้องมาซ่อนต่อให้เธอแรงเธอก็ยังไม่ได้เท่าฉันเรื่องนี้มันเรื่องของลูกเลือดในออกเธอถูกคนด่าว่าเป็นกะหรี่เอ้ยขอโทษเป็นคารี่พัฟมันเรื่องใหญ่นะ
ค่ะ ก็หนูถึงออกมาไงฮะหนูถึงออกมาพูดเพราะว่าคนมากระแสเยอะมากเลยว่าเราต้องการสร้างกระแสอันนู้นอันนี้ซึ่งอะไรเงี้ยเราไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะทำไมไม่มองในเวลาเดียวกันว่าหัวอกคนเป็นแม่เนี่ยถ้าลูกโดนอย่างเงี้ยเธอจะอยู่นิ่งเฉยเธอจะไม่พูดอะไรเลยเหรอ
อ่า แวบแรกที่เธอเห็นเธอรู้สึกยังไงว้ายลูกเชี่ยนโดนด่าเป็นคารี่พัฟเนี่ยแวบแรกอยากรู้
ว่าแรกบอก บอกว้ายอะไรเนี่ย เกิดอะไรเนี่ยคืออะไรกันเนี่ยคือรู้สึกว่าอะไรกันเนี่ยก่อนค่ะแล้วก็รีบ
ลูกรู้ไหมลูกรู้ไหมลูกไม่รู้
รู้สิฮะรุ่งนภาก็ต้องโทรทันทีเลยว่าเห็นแล้วหรือยังยังไม่รู้เราเห็นก่อน
ลูกยังไม่รู้ตัวเราเห็นก่อน
เออ รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เขาบอกอะไรเหรอหมามีก็ไปดูไอจีอยู่ซิเนี่ยนี่นี่นี่แม่ก็ ทำไมเป็นอย่างนี้งี้ เขาก็บอกอุ้ยเขาก็บอกว่าเขาก็เขาบอกเออแม่ เขาคิดว่า เขาคิดว่า เป็นไปไม่ได้อ่ะเพื่อนเขาทำอ่ะแล้วก็บอกว่าไม่รู้แต่อยู่ไอจีเขาอ่ะอยู่ติดต่อเขาซิ
อืม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมฮะ
นั่นนี่แค่รูปใคร
ค่ะรูปลูกเรา
ก็นั่นแหละสิแล้วไปเขียนข้างล่างแบบนี้
ใช่ค่ะ
เขาจะว่าเขาจะด่าใครแต่เขาไม่ได้ด่าลูกเรา
ใช่แต่เขาบอกว่าเขาโดนแฮก
แฮกบ้าแฮกบออะไรกันฉันไม่เชื่อหรอกอย่างนี้เทียนคงโดนแฮกด่าทั้งวันละสิ
แล้วอาจารย์แล้วอาจารย์คิดว่าหนูเชื่อเหรอคะ
ก็จะไปรู้เหรอคะก็เห็นนั่งยิ้มละลื่นอยู่อย่างนี้นะคะลูกโดนด่าถ้าเป็นเยียนนะคะไฟลุกท่วมตัวแล้วค่ะเอาไว้ไม่ได้แล้ว
อาจารย์เพราะหนูแบบไฟลุกมามา
หนูเดี๋ยวก่อนค่ะแต้มแล้วแต้มโทรศัพท์หาเขาหรือเปล่าคนโพสต์น่ะ
โทรไม่รับค่ะโทรไม่รับค่ะ
เจ้าของน่ะ ทำไมอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
อยู่เมืองไทยเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะไม่รับ
แล้วทำไมแต้มไม่ไปหาเขาที่บ้าน
หนูรู้สึกถ้าไปที่บ้านหนูก็เสียเปรียบสิคะ
ไม่เห็นจะเสียเปรียบเลยไปยืนหน้าบ้านตำรวจไม่จับที่สาธารณะ
ไม่ค่ะหนูไม่ขึ้นขั้นนั้นน่ะหนูก็แบบว่าใช้ใช้คือหนูก็ขอแบบโทรศัพท์แล้วขอคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูให้เวลาเขาเยอะแล้วอย่างเงี้ยใช้เวลาเยอะมากๆเลย
ประเด็นก็คือก็หาว่าลูกของเราไปแนะนำผู้ชายให้เขา
อ๋ออันนี้อาจารย์ก็เรื่องจริงค่ะยอมรับ
แนะนำสมมติว่าแต้มมาแต้มมีเพื่อนฉันเพื่อนฉันเพื่อนฉันหลังจากนี้ยายแต้มจะไปมั่วกับใครมันก็ไม่เกี่ยวกับฉันไม่ใช่เหรอ
เป็นสิ่งของเขาที่เขาจะเลือกคุยกับ ใช่ค่ะอาจารย์เพราะว่าเขาก็อายุมากแล้วแล้วทีนี้ทำไมถึงแบบว่า
อ๋อแล้วทำไมล่ะ
คือแบบบางคือมันมีคล้ายประเด็นที่ว่าคนข้างเคียงเกิดอาการโกรธลูกเราที่ไปแนะนำค่ะก็เลยโกรธลูกเรา
คนข้างเคียงของแม่ปอปา หึงหวง
ค่ะเหมือนจะว่าโกรธลูกเราแล้วทำไมแบบว่าลูกเราเป็นคนที่เจ้ากี้เจ้าการแนะนำให้รู้จักผู้ชายคนอื่นซึ่งจริงๆไปเป็นในกรุ๊ปนะคะเป็นรูปในกรุ๊ปหลายๆคนเขาไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แนะนำให้รู้จักผู้ชายคือแต่ถึงรู้จักสองต่อสองอาจารย์ถ้าอาจารย์ไม่อยากคุยอาจารย์ก็ไม่คุยก็บอกอะไรยะถูกไหมอาจารย์
ไม่มีมูลหมาไม่ขี้โบราณเขาว่า ไม่มีกลิ่นตดอึไม่ออกหมาไม่หางกระดิกโบราณเขาว่าไว้อันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลแต่อาจารย์ถามหน่อยสิคะตกลงลูกเราก็สนิทชิดเชื้อขนมฮางคางคนนั้นหรือเปล่าคะ
ค่ะ อ๋อเขาเออ
เป็นอะไรกันคะ
เป็นเจ้านายเขาค่ะ
เอาเหรอคะอ๋อ
เป็นเจ้านายค่ะเป็นเจ้านาย
เออทำไมล่ะคะแล้วทำไมคะตอนรู้จักกันใหม่ๆนะคะลูกสาวเรากับแม่ปอปาเนี่ยสนิทชิดเชื้อกันไม่รู้หรอเขาเขาจะเป็นคนใช้ภาษาวาจารุนแรงขนาดขลงครีอะไรก็ยังกล้ามาใช้กับคนสนิทกันอย่างนี้มันดูไม่งามอะค่ะ
มันก็เป็นอะไรที่เขาคาดไม่ถึงค่ะคือตัวของตั้มเองนะคะก็ยังคาดไม่ถึงเช่นกันนะคะแล้วคนในวงการคาดถึงไหมคะก็คาดไม่ถึงถูกไหมคะก็คิดก็
อืม
คือเขาบอกว่าเป็นแฮก
เดียนเข้าใจว่า
แล้วจริงๆแล้วที่มันออกมาอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเสียหายนะคะมันก็ดูว่าเขาเป็นคนที่ไม่ ไม่น่ารักอ่ะเขาถึงบอกว่าโดนแฮก
เดียน ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด